สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ คลิปนี้เราก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยกันอีกเช่นเคยนะคะ ทางช่องจูจุ๊บหกสามเก้าห้าแนวทางเลขเด็ดค่ะ แนวทางหวยฮานอยนะคะ แอดก็จะใช้สูตรเน้นวิ่งรูดตัวเจาะในการคำนวณหวยฮานอยทั้งสี่ฮานอยนะคะ ได้แก่ฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และฮานอย วี ไอ พี ค่ะก่อนจะมารับชมแนวทางหวยฮานอยของวันนี้นะคะ ย้อนไปตรวจหวยฮานอยของเมื่อวานกันก่อนนะคะ ทั้งสี่ฮานอยเมื่อวานนี้แนวทางที่แอดได้วางไว้ให้ จะเข้าดีอีกหรือเปล่านะคะ อาเรามาตรวจหวยฮานอยพร้อมกันเลยนะคะ มาฮานอยแรกก่อนนะคะ คือฮานอยเฉพาะกิจค่ะ อ่ะ เมื่อวานนะคะ ผลการออกบนออก ห้าเจ็ดสอง ล่างออก เก้าหนึ่ง ค่ะ อ่ะแอดที่เน้นวิ่งรูด ห้า กับ สอง นะคะ ก็ ห้า อยู่หลักร้อยค่ะ มาวิ่งก่อนเลยนะคะ มาตัวเด่นค่ะ อ่ะ อันนี้วิ่ง เข้าวิ่งอย่างเดียวนะคะ เพราะว่ารูดไม่ได้นะคะ อยู่ในตำแหน่งหลักร้อยนะ เห็นไหมคะว่าแอดก็เน้นไว้นะ ว่าให้ติดวิ่งบนไว้เผื่อมาตำแหน่งหลักร้อย ก็เข้าจริงๆค่ะ มาอยู่หลักร้อยนะ ห้า อ่ะ เรามาดูต่อ มีสองติดมาค่ะ เขาเข้าตัววิ่งตัวรอง และอยู่ในตำแหน่งที่รูดได้นะคะ ก็เข้าวิ่งรูดเด้อ เข้าวิ่งทั้งทั้งวิ่งทั้งรูดได้นะคะ สองนะ เข้าทั้งวิ่งทั้งรูดนะ แล้วก็เรามาดูตัวเจาะกันค่ะว่ามีไหม ตัวเจาะเข้าชุดรองค่ะ แอดวาง สองเจ็ด ไว้ออก เจ็ดสอง ออกตัวกลับนะคะ ก็เข้านะคะ เข้าทั้งวิ่งทั้งรูดด้วยวิ่งรูดแล้วก็ตัวเจาะ แอดก็จะเขียนวิ่งรูดเจาะไว้นะคะ ตัวย่อแล้วกันเนาะ ก็ล่าง เก้าหนึ่ง ไม่มีนะคะ ไม่เข้า สรุปแล้วฮานอยเฉพาะกิจเมื่อวาน เข้า ตัววิ่งทั้งสองตัวค่ะ เข้า ห้า กับ สอง นะ มาบน ห้า เข้าวิ่งอย่างเดียว ส่วน สอง เข้าวิ่งรูด และก็เข้าเจาะค่ะ มาตัวรองของแอดนะคะ ออกตัวกลับนะคะ เจ็ดสอง อ่า ตามนี้เลยนะคะ แอดก็ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ชมที่ตามฮานอยเฉพาะกิจด้วยนะคะ เรามาตรวจหวยฮานอยพิเศษกันต่อนะคะ อ่า ของเมื่อวานนะ สามตัวบนออก เจ็ดห้าเจ็ด ล่างออก เจ็ดศูนย์ อ่า แอดที่เน้นวิ่งรูด แปด กับ ห้า นะคะ อ่า มี ห้า ติดมาค่ะ ห้า เข้าตัววิ่งก่อนตัวรองนะคะ อยู่ในตำแหน่งที่รูดได้ด้วยค่ะ ก็เข้าทั้งวิ่งทั้งรูดนะ ทีนี้เรามาดูกันว่าเจาะมี ห้าเจ็ด ไหม อ่า เข้าชุดรองนะคะ ห้าเจ็ด และตัวที่แอดชอบด้วยนะคะ เพราะแอดขีดเส้นใต้เอาไว้ ก็เข้านะคะ ห้า ก็เข้าทั้งวิ่งทั้งรูด แล้วก็เข้าเจาะค่ะ วจรก็คือตัวย่อนะ วิ่งรูดเจาะนะคะ เจาะตัวนี้ของแอดนะ เข้าตัวตรงด้วยค่ะ ส่วนล่าง เจ็ดศูนย์ ไม่เข้าเด้อ อ่า ฮานอยพิเศษนะคะ สรุปแล้ว เข้าแค่วิ่ง ห้า มาบนนะคะ ตัววิ่งนะ เข้าแค่ ห้า นะ แล้วก็เข้ารูดด้วยค่ะ เข้าทั้งวิ่งทั้งรูด แล้วก็เข้าเจาะ ออกตัวตรงค่ะ เจาะของแอดนะคะ เข้าชุดรองนะ เป็นตัวที่แอดเน้นชอบด้วย อ่า ส่วนล่างไม่เข้าเด้อ เข้าบนอย่างเดียวนะ ก็สรุปแล้วฮานอยพิเศษเมื่อวาน เข้าบนนะคะ ออก ห้าเจ็ด นะ แอดก็ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ชมที่ตามหวยฮานอยพิเศษเมื่อวานนี้ด้วยนะคะ เรามาตรวจหวยฮานอยปกติของเมื่อวานกันต่อนะคะ เมื่อวานนี้ผลการออกบน ห้าศูนย์ห้า ล่างออก ห้าแปด แนวทางแอดได้ให้วิ่งรูด หก กับ เจ็ด ไม่มีติดมาเลยทั้งบนทั้งล่างเด้อ แอดก็ขออภัยด้วยนะคะ หากวิ่งไม่เข้ารูดก็จะไม่ หากวิ่งไม่เข้าเจาะก็จะไม่เข้าเช่นกันค่ะ เพราะว่าแอดก็จะใช้เลขเจาะจากเลขวิ่งทั้งสองตัวนี้นะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ หลุดนะ อ่า เรามาต่อด้วยฮานอยสุดท้ายค่ะ ฮานอย วี ไอ พี ตรวจหวยฮานอยกันต่อนะคะ เมื่อวานบนออก สามเจ็ดเจ็ด ล่างออก หนึ่งเก้า เจ็ด มาเบิ้ล สองตัวเลยค่ะ มาตัววิ่งก่อนเลยนะคะ ตัววิ่งก็คือเข้าวิ่ง เจ็ด แล้วก็เข้ารูดด้วยค่ะ เข้าวิ่งรูดนะ ทีนี้เจาะแอดจะไม่เจาะเลขเบิ้ลนะคะ มันอยู่ในรวมในชุดชุดรูดแล้วเนาะ เพราะว่าแอดจะไม่เจาะเบิ้ลนะ เห็นไหมแอดจะไม่มี เจ็ดเจ็ด ติดมา ก็เข้าวิ่งรูดแทนนะคะ ส่วนล่างไม่เข้าเด้อ อ่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เจาะไม่เข้านะ คือถ้ามันมาเบิ้ลเนี่ยแอดจะไม่ไม่เจาะเลขเบิ้ลค่ะ ให้ถือว่ามันมันอยู่ในรูดแล้วกันนะคะ ปกติแอดก็ไม่ค่อยชอบเลขเบิ้ลเท่าไหร่อยู่แล้วด้วย แต่ว่าหวยฮานอยบางครั้งชอบมีเบิ้ลติดมา ก็หากท่านผู้ชมจะเสี่ยงโชคก็อย่าลืมติดเบิ้ลไว้เผื่อด้วยก็ได้นะคะ หรือว่าหากใครรูดอยู่แล้วเนี่ยมันอยู่ในนี้แล้ว ก็ไม่ต้องกังวลค่ะ อ่า สรุปแล้วฮานอย วี ไอ พี ก็ยังไม่หลุดนะ ก็ถือว่าเข้านะคะ เข้าวิ่งรูดบนนะ ออก เจ็ดเจ็ด นะ ออกเบิ้ลค่ะ อ่า ใครตามแนวทางหวยฮานอย วี ไอ พี เมื่อวานนี้นะคะ โดยเฉพาะวิ่งรูดนะ ก็เข้านะคะ รับทรัพย์นะ แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนเจาะไม่เข้าเด้อ แอดก็ขออภัยด้วยนะคะ อ่ะ มารับชมแนวทางหวยฮานอยเฉพาะกิจฮานอยแรกกันก่อนนะคะ งวดวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของวันนี้นะคะ สูตรเน้นวิ่งรูดตัวเจาะนะคะ เรามาดูตัวเด่นตัวรองกันค่ะ วิ่งรูดแอดให้เลขอะไรนะคะ ตัวเด่นนะคะ แอดให้ สี่ค่ะ ส่วนตัวรองนะคะ ให้ศูนย์ค่ะ เน้นวิ่งรูดนะคะ เด่นสี่รองศูนย์นะ เอามาดูชุดเจาะทั้งแปดชุดกันค่ะ มาดูชุดเด่นก่อนนะ ชุดเด่นมีสี่ชุดนะคะ ชุดเด่นนะคะ มี สี่หนึ่ง สี่สาม สี่เจ็ด สี่เก้า มาดูชุดรองกันบ้างค่ะ มีสี่ชุดเช่นกัน ชุดรองนะคะ มี ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด และ ศูนย์เก้า ค่ะ รวมทั้งหมด แปด ชุดเจาะนะคะ อ่า เดี๋ยวแอดจะเน้นตัวที่ชอบให้นะคะ แอดชอบ สี่เจ็ด ค่ะ อีกชุดหนึ่งนะ ชอบ ศูนย์เจ็ด อ่ะ ใครชอบตามแอดก็ สอง ชุดนี้ค่ะ ไม่ชอบก็ แปด ชุดเจาะนี้เลยนะ เลือกก็ได้นะคะ เลือกตัวที่เราชอบ เน้นวิ่งรูดเป็นหลักเด้อ วิ่งสี่รูดสี่ วิ่งศูนย์รูดศูนย์นะคะ อย่าลืมไปกลับด้วยนะเลขเจาะ และอย่าลืมติดวิ่งบนไว้ด้วยนะคะ เผื่อมาตำแหน่งหลักร้อยบนนะ จะติดเบิ้ลต่างหากก็ได้นะคะ แล้วแต่นะ อ่ะ นี่คือแนวทางหวยฮานอยเฉพาะกิจนะคะ อ่ะ เรามาต่อแนวทางหวยฮานอยพิเศษกันนะคะ งวดวันนี้นะ วันที่ ยี่สิบสาม กันต่อ เน้นวิ่งรูดนะคะ อ่ะ แอดจะให้ตัวเด่นนะคะ แอดให้เด่นเก้าค่ะ รองเจ็ดนะคะ วิ่งรูดเก้ากับเจ็ดนะคะ เด่นเก้ารองเจ็ดนะ มาดูชุดเด่นค่ะ ชุดเด่นมีสี่ชุด ชุดเด่นมี เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าห้า และ เก้าแปด ค่ะ มาดูชุดรองนะคะ สี่ชุดเช่นกันค่ะ ชุดรองนะคะ มี เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดห้า และ เจ็ดเก้า ค่ะ รวมชุดเจาะทั้งหมด แปด ชุดนะคะ เดี๋ยวแอดจะเน้นตัวที่ชอบให้นะคะ ชอบ เก้าแปด ค่ะ แล้วก็ เจ็ดเก้า นะคะ ชุดเจาะ หากใครชอบตามแอดก็น้อยชุดหน่อย สอง ชุดนี้นะ ไม่ชอบก็จัดไปค่ะ แปด ชุด ชุดเจาะ แปด ชุด หรือจะเลือกตัวที่เราชอบก็ได้นะคะ เน้นวิ่งรูดเป็นหลักเด้อ วิ่งเก้ารูดเก้า วิ่งเจ็ดรูดเจ็ดค่ะ อย่าลืมติดวิ่งบนด้วยนะคะ เผื่อมาตำแหน่งหลักร้อยนะ แล้วก็ไปกลับด้วยเด้อ เลขเจาะนะ อ่ะ นี่คือแนวทางหวยฮานอยพิเศษนะคะ ของวันนี้นะ เรามาต่อด้วยฮานอยปกติฮานอยที่สามนะคะ อ่ะ เน้นวิ่งรูดเป็นหลักนะคะ มาดูตัวเด่นตัวรองของแอดกันนะคะ แอดจะให้เลขอะไร ฮานอยปกติ ตัวเด่นนะคะ แอดให้เด่น เด่นศูนย์ค่ะ ตัวรองนะคะ รองสามค่ะ วิ่งรูดนะคะ เด่นศูนย์รองสามเด้อ เอามาดูชุดเจาะกันค่ะ ชุดเด่นนะคะ สี่ชุดชุดเด่นนะคะ มี ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หก และ ศูนย์เจ็ด ค่ะ มาดูชุดรองกันบ้างค่ะ สี่ชุดเช่นกันชุดรองนะคะ มี สามหนึ่ง สามสี่ สามห้า และ สามเก้า ค่ะ อ่ะ ทั้งหมด แปด ชุดนะคะ ตัวเจาะ เดี๋ยวแอดจะเน้นให้นะคะ เน้นชอบส่วนตัวนะคะชอบ ศูนย์สาม อีกชุดหนึ่งค่ะ สามสี่ อ่ะ หากใครชอบตามแอดน้อยชุด สอง ชุดนี้ ไม่ชอบก็ แปด ชุดเลยค่ะ อย่าลืมไปกลับด้วยนะคะ แล้วก็เน้นวิ่งรูดเป็นหลัก วิ่งศูนย์รูดศูนย์ วิ่งสามรูดสามนะคะ อย่าลืมติดวิ่งบนไว้ด้วยเด้อ เผื่อมาตำแหน่งหลักร้อยนะคะ อ่า แอดก็จะเน้นให้ทุกหวยเลยนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะแนวทางหวยฮานอยปกตินะคะ อ่า เรามาต่อหวยฮานอย วี ไอ พี ฮานอยที่สี่นะคะ ฮานอยสุดท้ายของวันนี้นะคะ มาดูกันค่ะ เน้นวิ่งรูดอะไร แอดให้ตัวเด่นนะคะ เจ็ดค่ะ ตัวรอง ศูนย์ค่ะ วิ่งรูดเจ็ดกับศูนย์นะคะ อ่า มาดูชุดเด่นกันค่ะ สี่ชุด ชุดเด่นนะคะ มี เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก และ เจ็ดแปด ค่ะ ชุดรองกันบ้างนะคะ มีสี่ชุดเช่นกันค่ะ ชุดรองนะคะ มี ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด และ ศูนย์แปด ค่ะ รวมเจาะ แปด ชุดนะคะ อ่ะ เดี๋ยวแอดจะเน้นตัวที่ชอบให้นะคะ ชอบ เจ็ดสี่ ค่ะ อีกชุดหนึ่งนะคะ ชอบ ศูนย์แปด ค่ะ หากใครไม่ชอบตามแอดก็ได้นะ เจาะ แปด ชุดไปเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ เน้นวิ่งรูด เจ็ด วิ่งรูดเป็นหลักค่ะ วิ่ง เจ็ด รูด เจ็ด วิ่ง ศูนย์ รูด ศูนย์ ติดวิ่งบนไว้ด้วยนะคะ เผื่อมาตำแหน่งหลักร้อย และอย่าลืมไปกลับตัวเจาะด้วยเด้อ อ่า ครบหมดแล้วนะคะ แนวทางที่แอดได้นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมในวันนี้กันนะ แนวทางหวยฮานอยรวมทั้งสี่ฮานอยของวันนี้นะคะ แอดก็วางครบทั้งหมดสี่ฮานอยแล้วนะคะ รวมถึงผลการออกหวยฮานอยทั้งสี่ฮานอยเมื่อวานด้วยค่ะ เรามาตรวจหวยฮานอยกันเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ยังไงก็ หากชอบก็จัดไปนะคะ อย่าลืมนะมันเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ แนวทางหวยฮานอยรวมเท่านั้นนะ หากท่านผู้ชมชอบก็จัดไปไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ อย่าลืมนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงเสมอ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยทุกครั้งนะคะ แนวทางย่อมมีเข้ามีหลุดกันได้นะคะ ผิดถูกแอดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าเด้อ หากไม่เข้าทั้งสี่ฮานอยเลยเนี่ย แอดก็ขออภัยเลยนะคะ เผื่อบางครั้งมันก็มีบ้างเนาะ บางงวด บางวัน มันอาจจะหลุดเลยทั้งหมดก็ได้นะ อ่ะ แต่ถ้าเข้าบ้าง เข้าบางฮานอยก็โอเคอยู่นะคะ ยังไงแอดก็ขออภัยไว้ก่อนละกันนะ อ่ะ ถูกใจท่านผู้ชมหรือเปล่า แอดก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะชอบหรือเปล่านะคะ ตัวเลขที่ได้วางแนวทางไว้ให้นะคะ โดยเฉพาะเน้นวิ่งรูดนะ อย่าลืมนะคะ เน้นวิ่งรูดเป็นหลักนะ บางครั้งเจาะอาจจะไม่เข้าก็ได้ ถ้าเจาะไม่เข้าคนที่วิ่งคนที่รูดก็จะได้เปรียบนะคะ ก็ยังไงก็ฝากไว้พิจารณาแนวทางกันอีกทีนึงเนาะ หากใครไม่ชอบเสี่ยงโชคก็เข้ามารับชมกันเฉยๆก็ได้นะคะ เข้ามารับชมเล่นๆ เข้ามารับชมเพื่อความบันเทิงกันได้ค่ะ หรือเข้ามาดูแนวทางของแอดเพื่อเทียบเลขกับแนวทางท่านอื่นๆที่วางแนวทางหวยฮานอยเหมือนแอดก็ได้นะคะ แอดก็ไม่ว่าอะไรนะคะ ทำได้นะคะ มันขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ หากชอบก็จัดไปค่ะ ไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ หากใครชอบคลิปนี้นะคะ แนวทางเน้นวิ่งรูดสูตรเน้นวิ่งรูดตัวเจาะทั้งสี่ฮานอยนี้นะคะ รบกวนด้วยนะคะ ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยค่ะ เวลาแอดมีแนวทางเลขเด็ดมาใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดการรับชมกันนะคะ หากอยากรับชมคลิปหวยฮานอยของเก่า หรือคลิปย้อนหลังเก่าๆของแอดที่ทำมาทั้งหมดตั้งแต่ต้นนะคะ เข้าไปรับชมได้ใน playlist นะคะ แอดได้เอ่อ เอาไว้ใน playlist ทั้งหมดค่ะนำไปอยู่ในนั้นทั้งหมดเลยนะคะ แยกเป็นแต่ละหวยเอาไว้ด้วยนะ ก็ฝากช่องด้วยนะคะ อย่าลืมเข้ามารับชมกันทุกวันนะ ไม่เสี่ยงโชค ก็เข้ามารับชมกันเล่นๆก็ได้นะคะ มารับชมกันเพื่อความบันเทิง เอ่อ มาดูแนวทางก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ก็ยังไงก็ผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อ ยังไงก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ก็จัดแบบเบาๆนะคะ ยังไงก็ การเสี่ยงโชคก็ไม่ได้ทำให้ทุกคนรวยได้นะ การทำงาน การทำอาชีพ การเก็บเงิน นั่นแหละค่ะ จะทำให้เราร่ำรวยได้นะคะ อ่ะ การเสี่ยงโชคก็เป็นแค่พอรุ้น พอเสี่ยงโชคหอมปากหอมคอกันนะคะ อ่ะ ยังไงแอดก็ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆรวยๆปังๆกันอีกนะคะ เรามารอลุ้น เรามารอฟังผลกันค่ะ ว่าแนวทางที่แอดได้วางไว้ให้ในวันนี้ทั้งสี่ฮานอยจะเข้าดีหรือเปล่านะคะ แอดก็ขอก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันค่ะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจดีๆด้วยนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิป ทักทายกันทุกวันนะคะ ขอบพระคุณมากๆ รวมถึงการกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวกันต่อนะคะ คลิปต่อไปนะ อย่าลืมนะคะ เข้าไปรับชมกันด้วยนะ หวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวเด้อ คลิปนี้แอดก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ